สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นๆนะครับ พาทุกคนมาอยู่ที่แปลงปลูกฝรั่งนะครับ โซนนี้นะครับเป็นโซนที่เราปลูก โซนสุดท้ายนะครับ จากต้นเล็กๆนะครับ ตอนนี้ก็เติบโตได้ดีนะครับ อายุก็ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ เราเอากิ่งที่ไม่สมบูรณ์นะครับ กิ่งที่ลูกค้าก็คัด กิ่งพันธุ์ไว้แล้วนะครับ เราก็เอามาปลูกตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ ผมได้สั่งกิ่งพันธุ์เพิ่มเป็นกิ่ง พันธุ์หงซินปาล่านะครับไส้แดงราคากิ่งละ100 บาทนะครับ ทางอินเทอร์เน็ตนี่นะครับ วันนี้ก็ เพิ่งได้รับ เมื่อกี้เลยนะครับ นี่นะครับ การจัดส่งก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็มี ทับกันบ้างไม่เยอะนะครับ นี่นะครับ ที่สวนเรานะครับมีอยู่2ต้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ กำลังห่อลูกตอนแรกว่าจะตอนขยาย ทีนี้ต้องใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับ ก็เลยตัดสินใจสั่งกิ่งพันธุ์จากร้านอินเทอร์เน็ตนะครับ มา10กิ่งเพื่อจะมาขยาย ผมคิดว่าหงซินปลาล่านะครับ ถือว่ารสชาติแล้วก็ ความอร่อย ก็โอเคนะครับ ผมว่าไม่แพ้กับ หงเป่าสือเลยนะครับ แต่หลายๆท่านนะครับที่ ได้ชิมเขาบอกว่า อร่อยครับ ผมเลยตัดสินใจนะครับ ไปซื้อกิ่งพันธุ์ มาเพิ่มเพื่อจะขยายนะครับ นี่นะครับ ก็การแพ็ค แล้วก็การจัดส่งถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยว เราเอามาปลูกในแปลงตรงนี้นะครับ เพราะว่า จะมีบางหลุมนะครับ ครั้งก่อน ที่ตายไป ผมได้เอาน้อยหน่ามาลงนะครับ นี่นะครับ จะเป็นน้อยหน่า แต่ผมก็จะเปลี่ยนเป็นฝรั่งนะครับ ให้อยู่ในโซนเดียวกัน นี่นะครับ ครั้งก่อนปลูกแล้วตายนะครับ ผมก็เลยเอา น้อยหน่ามาแซม ตอนนั้นไม่มีกิ่งพันธุ์นะครับ นี่นะครับ ก็เลยตัดสินใจนะครับ สั่งซื้อกิ่งพันธุ์ มานะครับ เพื่อจะมาแทนน้อยหน่า ก็ลงไว้หลายต้นนะครับ ว่าประมาณ 2-3 ต้นน้อยหน่านะครับ ที่ตายไป ก็ประมาณนั้นนะครับ 2-3 ต้น นี่นะครับ จากกิ่งที่ ไม่สวยนะครับ ก็คือ พอมาปลูกแล้วก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ ก็ดูแลใส่ปุ๋ย รดน้ำ ผมรดน้ำเวลาเดียวนะครับ เวลาเช้า แล้วก็ช่วงเย็นจะไม่รดนะครับ ผมจะใส่ปุ๋ย สูตร 2577 นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ลักษณะ ประมาณนี้นะครับ ก็สั่งต้นพันธุ์มา เพื่อจะมาลงให้เต็มพื้นที่นะครับ หงซินปาล่า10กิ่ง โซนตรงนี้นะครับผมยัง ไม่เคยได้มาถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ดูนะครับเพราะว่าตอนนั้นต้นยังเล็กๆอยู่นะครับ วันนี้ ผมเพิ่งตัดหญ้าเสร็จนะครับก็เลย เห็นความเจริญเติบโตของเขานะครับว่าเขาโตขึ้นเยอะเลยนะครับ ตอนนั้นหญ้ารกนะครับก็เลย มองไม่ค่อยเห็นต้นเลยนะครับ นี่นะครับโซนนี้ยังไม่เคยมาถ่ายให้ดูนะครับก็ที่ถ่ายก็มีโซนด้านหน้านะครับ ที่ถ่ายเยอะ โซนนี้ยังนะครับนี่นะครับเป็น ครั้งแรกนะครับที่มาถ่ายในโซนด้านหลังตรงนี้นะครับ ถือว่าโตไวนะครับ จากต้นขี้เหร่ขี้เหร่นะครับ มา ดูแลบำรุงก็จะได้ต้นที่สวยงามแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราเอาหงซินปลาล่ามาแจม ตรงนี้ด้วยนะครับ ต้นนี้นะครับเมื่อวาน โดนเครื่องตัดหญ้าไปนะครับเสียดายมาก นี่นะครับเหลือแค่นี้นะครับ โดนเครื่องตัดหญ้าไปก็ มีบ้างครับการตัดหญ้า นี่นะครับ พาทุกคนมาดูบรรยากาศแปลงปลูกฝรั่งของทางสวนนะครับตอนนี้ก็ เห็นเป็นรูปเป็นร่าง ชุดก่อนนะครับที่ห่อไว้ก็ทยอยได้ขายบ้างนะครับ ก็ แจก ให้ชิมบ้างนะครับเพื่อ ทดลองว่าสายพันธุ์ไหนนะครับที่ดี ที่โอเคนะครับ บางท่านนะครับก็จะกินไม่เหมือนกัน บางท่านก็บอกว่า หงเป่าซือนะครับก็ จะโอเคกว่าบางท่านก็หงซินปลาล่านะครับบางท่านก็ไส้ขาวแล้วแต่นะครับมุมมอง รสชาติลิ้นแต่ละคนก็ จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่เราก็ปลูกไว้หลายๆสายพันธุ์ ก็เป็นทางเลือกให้กับ ลูกค้า ที่ได้ซื้อไปชิมนะครับ ตอนนี้ ที่สวน ก็มีประมาณ7สายพันธุ์นะครับที่ผม สั่งซื้อมาปลูก ประมาณ7สายพันธุ์นะครับ ยังไม่รวมกิมจูนะครับ เฉพาะไต้หวันนะครับเฉพาะไส้แดงและก็ไส้ขาวที่เป็นน้องใหม่นะครับ ก็ประมาณ7สายพันธุ์นะครับ ก็จะมาเรียนรู้แล้วก็ทดลอง ต่างๆ ก็เรียนรู้ในการ ทำลูกแล้วก็รสชาติ ค่อยๆศึกษาไปจาก ลูกค้าบางครั้งลูกค้าเขาก็ติมา บางครั้งลูกค้าเขาก็ชมมาเราก็เอามาปรับ ให้มัน เข้าที่สุดนะครับให้มันดีที่สุด เราฟังคำติชมจากลูกค้าดีที่สุดนะครับเพราะว่าถ้าเรากินเองนะครับ กับลูกค้ากินก็จะแตกต่างกัน นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ทำทุกอย่างก็ศึกษาเอา คำติชมก็เอามาปรับปรุง นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับพาทุกคนมาอยู่ในโซนด้านหลังนะครับที่เราปลูกฝรั่ง หงเป่าสือเดี๋ยวเราจะมาแจม หงซินปลาล่าในแปลงนี้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ก็เติบโตได้ดีนะครับคิดว่าผ่านหน้าฝนนี้ก็คงโตขึ้นเยอะกว่านี้นะครับถ้าผ่านไปยังไงเดี๋ยวผม จะอัปเดต ให้ ทุกๆคนได้รับชมนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ